คุณเคยมีประสบการณ์ให้ใครบางคนยืมของหรือเงิน แล้วพอเวลาผ่านไป เขาก็หายเงียบไปเลยไหม ไม่ได้คืน ไม่ได้พูดถึง และทำเหมือนไม่เคยยืมไป หลายคนอาจคิดว่า เรื่องแค่นี้เป็นเรื่องเล็ก เป็นแค่ความขี้ลืมหรือความสะเพร่า แต่ในความเป็นจริง การยืมของหรือเงินและไม่คืน ไม่ใช่แค่พฤติกรรมธรรมดา มันสะท้อนนิสัย ความคิด และความเคารพต่อผู้อื่นในระดับลึกได้อย่างชัดเจน การให้ใครบางคนยืมของหรือเงิน หมายถึงการให้ความไว้วางใจ เราเชื่อว่าเขาจะรักษาสิ่งที่ยืมไว้ดี และจะส่งคืนอย่างตรงไปตรงมา แต่เมื่อเขาไม่คืน ความเชื่อใจนั้นก็พังลงทันที พฤติกรรมนี้อาจดูไม่รุนแรงเท่ากับการโกหกหรือทรยศ แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างคน มันคือรอยร้าวเล็กๆ ที่กัดกร่อนความไว้ใจอย่างช้าๆ ลองมาดูกันว่า พฤติกรรมนี้สามารถสะท้อนอะไรในตัวบุคคลนั้นได้บ้าง หนึ่ง ขาดความเคารพต่อขอบเขตของผู้อื่น คนที่ยืมของหรือเงินและไม่คืน อาจมองว่าสิ่งนั้นกลายเป็นของตัวเองแล้วโดยปริยาย เขาไม่แยกแยะว่ามันยังเป็นของคนอื่น และควรต้องส่งคืน นั่นแปลว่า เขาอาจข้ามเส้นในเรื่องอื่นได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาส่วนตัว ความเป็นส่วนตัว หรือพื้นที่ใจ สอง ความไม่รับผิดชอบ และความไม่กล้าเผชิญหน้า หลายคนรู้ว่าตัวเองควรคืนของหรือเงิน แต่ไม่กล้าทำ กลัวโดนถามว่าทำไมไม่รีบคืน หรือกลัวโดนตำหนิ พวกเขาเลือกหายเงียบ แทนที่จะเผชิญหน้า ซึ่งแสดงถึงความไม่กล้าเผชิญกับความผิดพลาด และขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ สาม ความเห็นแก่ตัวแบบเงียบๆ บางคนไม่ได้ลืม ไม่ได้ละเลย แต่ตั้งใจไม่คืน เขาอาจรู้สึกว่าได้สิ่งนั้นมาแล้วก็อยากเก็บไว้ โดยไม่เคยบอกความจริง ไม่เคยขอโทษ และไม่คิดจะชดใช้ การกระทำแบบนี้คือความเห็นแก่ตัวที่ไม่โวยวาย แต่ทิ้งร่องรอยของความไม่จริงใจเอาไว้ชัดเจน สี่ การไม่ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ คนบางคนอาจไม่คืนของหรือเงิน เพราะไม่เห็นความสำคัญของคุณ เขาอาจคิดว่าแค่นี้เอง ไม่คืนก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร แต่สำหรับคนให้ยืม มันไม่ใช่แค่ของหรือเงิน มันคือความเชื่อใจที่ถูกดูแคลน ห้า ความกลัวที่จะยอมรับความผิด ในหลายกรณี คนไม่คืนของหรือเงิน เพราะรู้ตัวว่าของพัง ของหาย หรือใช้หมดแล้ว แต่ไม่กล้ายอมรับความผิด กลัวจะเสียหน้า จึงเลือกหนีหาย หลีกเลี่ยง และทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นั่นคือการเลือกความสบายของตัวเอง แทนที่จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของผู้อื่น หก พฤติกรรมลุยก่อนคิดทีหลัง บางคนยืมเพราะคิดเร็ว ตัดสินใจไว ไม่ได้คิดล่วงหน้าว่าจะคืนยังไง เมื่อไหร่ และพอถึงเวลาก็ลืม หรือไม่เห็นว่าต้องรับผิดชอบมาก คนกลุ่มนี้อาจไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่ก็สะท้อนถึงการจัดการชีวิตที่ขาดความรอบคอบ เจ็ด การทดสอบอำนาจในความสัมพันธ์ ในบางสถานการณ์ เช่น หัวหน้ากับลูกน้อง หรือผู้ใหญ่กับเด็ก การยืมแล้วไม่คืน อาจเป็นการบอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบกับเธอ มันคือการใช้ตำแหน่งหรืออำนาจในความสัมพันธ์ เพื่อหลีกเลี่ยงความเท่าเทียม และมันบอกว่าเขาอาจไม่เคารพคุณในฐานะมนุษย์เท่าๆกัน แล้วเราควรทำอย่างไร การเผชิญหน้ากับคนที่ไม่คืนของหรือเงินไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณมีสิทธิที่จะทวงถามอย่างมีเหตุผล และวางขอบเขตอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องรู้สึกผิด หากเขายังไม่คืนแม้คุณเตือนแล้วหลายครั้ง นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกต่อไป แต่มันคือการเลือกของเขาที่จะไม่รักษาความเชื่อใจระหว่างคุณกับเขา คุณไม่จำเป็นต้องตัดความสัมพันธ์ทันที แต่คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะไม่ให้ยืมอีก และไม่คาดหวังจากคนที่ไม่รับผิดชอบ ในโลกที่ความไว้ใจคือสิ่งหายาก พฤติกรรมเล็กๆ อย่างการคืนของหรือเงินที่ยืม คือเครื่องพิสูจน์ตัวตนที่ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ คนที่รักษาคำพูด รักษาของ รักษาสัญญา มักเป็นคนที่น่าไว้วางใจในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกัน แล้วคุณล่ะ เคยให้ใครยืมของหรือเงิน แล้วเขาไม่คืนไหม คุณเลือกให้อภัย หรือเลือกวางระยะห่าง ถ้าอยากเข้าใจพฤติกรรมแบบนี้ให้ชัดขึ้น กดดูคลิปเต็มได้ที่มุมซ้ายล่างเลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ